ที่ร่วมสมัย ภายใต้ชื่อว่าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงพระราชทานรับแรงบันดาลพระทัยจากผ้าลายขิดของร้อยโหลด้วยความขอบคุณค่ะได้ทานแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็รักษาและต่อยอดซึ่งลายผ้าลายตัวเอกของชนชาวไทยค่ะส่วนลายเอสที่เป็นสิบแถวในวันนี้ด้วยความเคารพค่ะไม่ว่าจะเป็นท่าน ที่ปรึกษาขอต้อนรับท่านทรงพลใจกริ่มท่านพ่อเมือง ภูมิปัญญาผ้าไทยไหมผ้าขีดบ้าน มอบลายผ้าพระราชทาน
กัญญา ให้แก่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยราษฎร อันเป็นจุดเริ่มต้น ในการพัฒนา
ปฏิบัติบำเพ็ญพระกรณียกิจ นานับประการ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่างชื่นชมในพระบารมีอยู่ยั่งยืนตลอดไป ด้วยพระอัจฉริยภาพ แต่ยังคงไว้ซึ่งการสืบสานอัตลักษณ์วดี นับเป็นมิ่งมงคลยิ่ง ต่อการเริ่ม
อำเภอกุชินา วันอังคารที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ขออนุญาตท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่า ด้านล่างค่ะพร้อมด้วยทุก เป็นภาพประวัติศาสตร์ ของไทยกาฬสินธุ์ ขอบคุณสื่อมวลชนสแกนทันทีค่ะ กระยกขึ้นเลยค่ะ ชูโทรศัพท์ของท่านไว้เลยค่ะ ภาพนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของความ
สี่ ลดขั้นตอนการให้บริการ สะดวก จบ ครบ เก้า เมนูมีชุม สอง เมนูท็อปโอท็อป เป็นแอปพลิเคชันทั้งการบริการและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน
เก้าอี้ด้านล่างเลยค่ะ หาที่ว่างด้านหน้า อำเภอสามชัย นางจิราพร จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านสจกุหลาบพิษวงศ์ พร้อมกับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แล้วท่านผู้ว่าเอ๋ยท่านผู้ว่าเอ๋ย
อันนี้จะเป็นลายที่เพิ่นพระราชทานให้ใหม่แล้วก็ทอแล้วแล้ว